เกิดเป็นไม่อยู่เว้ย
เป็นงามเป็นงาม
เออเด้อ เห็นลูกสาวมื้อนี้เพิ่นเลยย่องอยู่คำเดียวเพิ่นงามเพิ่นงามว่าซั่น
มีออร่าเนาะ
ค่ะดีค่ะดีค่ะ
มีตู้ไปบ่ ก็ต้องหาทางหน้าเดียวกับไป
โอเค
เอาเดี๋ยววันนั้นก็มีบี
วันนี้ที่ KRM
น่าจะถามวะ
Surgery Hospital นะคะ ค่ะ ซึมกันอีกแล้ว ซึมกันอีกแล้ว สิมีแผนหยังอีกเนาะ โอ้โหแม่ถาเบิ่งเด้อจ้ะ หนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ด
มางานแรกครับ เปิดไป แก่นครับ
นะ
ว้าวมือแรงให้พ่อไปงานบ่มือแรง
โอ้ยเขาคืออร่อย มันพ่อไป
ถือจม
หมู่บ้านนี่ ไปกินตำบักหุ่งเพิ่นถามพ่อโจบ่มาตีพ่อโจบ่มากินตำบักหุ่งตี
เอาคนนั้นมานอนสิ
มามามา
เอานี่ดิ นี่ Grand Opening KRM Plastic
บอบอบอ
Surgery นะคะ Surgery Hospital
นะ บอกว่าไปเก็บมา เขากลับไปคนไหนก็
คลินิกมา
โอ้ขี่รถตู้ไปอีกไป
ปาดพนักงานแหม แม่บีพนักงาน
เปิดประตู
ครับ
ปาด ปาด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 
หมอนใช่ไหมครับ
ปา
ดีแล้วบริการ
ปาดโถอีหลาอุงอิง อัน พนักงานแหม
เอาเข้าไปก่อนให้
ดีดีพนักงาน ปิดประตูรถน้ำเด้อ
รถวีพีอย่างนี้
โอ้ก็ว่าอยู่เห็นพี่ๆมีสแกรนเพิ่นขึ้นรถไป
อันนี้ก็มากันมีแกน
นี่
แกนหลอด ไปเราจะไปดูกันนะครับ
จ้า เร็ว
เอาเราบ่ได้เอาหยังมาให้เพิ่นเลยดิ
โอ้ดอกไม้พอซื้อมาแล้วน้ำกัน
ว่ะ ออกกระทันหันโบด ตำกระเทย
จะออกมากินไหม
ว่า
เนาะ
กินข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
ยางมากินเนาะเดี๋ยวงานไหม โอ้ย
ผมมันไก่ตัวนี้โอ้โทษทียางว่าหอดนี่เนี่ยออกไปแล้วนี่
อร่อยพอดี ในระดอกไม้เขา
ได้ละมิกกี้โทรหาดอกไม้
มื้อนี้มีพี่นุกพี่ปายพร้อมเด้
เดี๋ยวเขาก็เห็นเขา อยากจะน้องงูตะเกียนี่เลย
เอา
เอามาบอก
เอามาอีหยัง โอ้ย
งูตะเกีย
พ่อจอมาอีหยัง
งูเขียวหางไหม
โอ้ยจะไปเผาทิ้งอยู่
โอ้เผางูบ่อย
ขอบคุณค่ะไปลงพ่อ
ขอบคุณครับ
ไปยังไงเขาได้กินไปเนี่ย
คำว่าบอกให้ลงกะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
เบย
ดอกไม้เยอะเลยล่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดิวอยู่ข้างบนบอก
ไอคิวดู
คนละอย่างกับคลินิกรถสวัสดีครับผมจะหน้า
บอ คนละอย่างอันนี้คลินิกหมอคนละวินนี่อันนี้โรงพยาบาล
มันเป็นยังไงเล่นบ่อย
แม่นค่ะเหมือนเกาหลีเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นั่นไง สวัสดีค่ะ
แล้วนิกกี้ไหม มาทีมงานเรา นี่พ่อโจอุ๋งอิ๋งสาวน้อยแพงมาร่วมแสดงความยินดีไป
ต้องแบบยินดีด้วยนะ เพราะว่าพ่อโจเป็นเด็กอินเตอร์
เลี้ยวเข้าไปเลย
โอ้โอโอโอ
สวยงามอย่างนี้
อันนี้คือ ยกโรงพยาบาลศัลยกรรมเกาหลีมาไว้ที่นี่เลยนะคะ
มีหมองนอนเวียนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อนนท์ไม่ไหวแล้วสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โรงพยาบาลศัลยกรรมค่ะ สวัสดีครับ
ว้าว
ว้าวยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
และนี่คือ KRM Plastic Surgery Hospital โรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่ง KRM ขอนแก่นค่ะ เพราะเราคือโรงพยาบาลศัลยกรรมความงามครบวงจรแห่งแรกนะคะและก็ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานตอนกลางอย่างแท้จริงค่ะ และเพื่อเป็นการตอกย้ำนะคะถึงความเป็นที่สุดค่ะของ KRM ของเราในวันนี้นะคะ ในช่วงนี้ค่ะทุกท่านคะเราได้เห็น